อ๋อเอามือเราวางบนเข่าเรา
มือมือเฮาวางบนเขาเอามือเขาวางอยู่บนมือเฮา
ข้อ ผ้าพับศอก
เมื่อเธอสังเกตว่าถ้าถูกต้องนี่จะต้องสื่อนี่เฮานะ
คือเส้นเส้นตรงเนี้ยเส้น
ใช
เนี้ย่จะต้องข้อพับศอก
ใช่
จะตรงกัน
แล้วก็นิ้วเนี่ยนิ้วชี้อยู่นี่นิ้วกลางอยู่นี่นิ้วนางจะต้อง กอดข้อนี้ไว้
อ๋อนิ้วนางจะอยู่ข้อพับศอกเขา
เจ้าแล้วนิ้วก้อยจะนี้อยู่ประมาณนี้
ล็อกไว้ ค่ะ
พอเราจะทำ เราก็จะแบะออก
อือฮะ
เอาเบื้องนี้เข้าซ้อน
อ่ากดไปมีน้ำหนัก
แต่เบื้องนี้ก็กอดไว้
อ๋อ
กอดไว้
อืมไม่ไม่ได้คึงเป็นวงกลมซะทีเดียวจะคึงแบบ
นะ
แบบนั้นนะ
มันได้ครึ่งได้นะเขาเอาหัวเข่าของเพชรนะขึ้นมันหูเขามือขึ้นหล่อน้อย
อ๋อก็ค่อยๆขยับให้มือมันเนี่ยตรงเรื่อยๆ
อ๋อ แมนเขากดนี้ไปเลย
อ๋อแล้วก็เมามาก็ดูตรงนี้จริงๆอ่ะอุ๊ยเพิ่ม
มันดูตรงนี้มันดูตรงนี้
เพิ่มตรงหัวเข่า
เขาเขาหมุนน็อตกับล่างมันหัน
อืม
นะพอนี่มันจะขึ้นระดับนี้แล้วมันก็ไล่เพไม่ได้ระดับแล้ว
อืม ค่ะ
บางทีมันลงอีหลอมันก็
เออตอนแรกมันตาม
เออปล่อยมัน อ๋อใจเย็น ใจเย็นไปกระดัดกระดัดกระดัดแข่งเอาขึ้นมันที่หูเหร
อ
อย่ำจับขึ้นมันหูน่ะ
ืม
เนี่ยไม่ไรที่หัวเขาขึ้นมือมันอีกขึ้นโดยปริยาย อ่าพอตอนนี้แล้ว
อืมอ่าต่อไป
อ่ะ
อันข้อมือ
ความความความตกกำอุ้ยไว้
เออกำอุ้ยไว้
อ้าวอุ้ยกำตัวไว้อีมันก็
เออ เออ
อ่ะทีนี้ตัวลองบีบอุ้ยแล้ว เนี่ยบีบแล้วเส้นที่นี่มันจะอันนี้หรอเนี่ย
มันจะขึ้นมานะคะเพราะเราใช้แรง
เส้นของมันเนี่ยอืมเนี่ย
ตรงจุดเนี้ยถ้าใครใช้แขนเยอะๆจะปวดตรงเนี้ย
ตอนนั้นนะโอ้ยปวดแขนก็ใช้ได้นะเนี่ย
อ๋อ
เพียงแต่ว่าคนปวดแขนเขาจะใจหนักหน่อย
ใช่ค่ะ จะลงน้ำหนักค่ะ
นี่มันก็แต่ถ้าคนเป็นอ่อนลงหนักมันเจ็บ
อืม
ก็จะลากเนี่ย
อ๋อค่อยๆลูดดึงลูดดึงท่านี้นะคือการ
อืม อืม
ลูบแนวเดียวนั่นนะแต่เป็นการ เป็นการแบบเหมือนลูบที่ข้อเท้าเวลาท่านเรียนนวดเท้าอ่ะ
ถ้าหญ้าแหงเนื้อมันจำผลอ่ะเนื้อมันจำ
อ๋อเพราะเนื้อเขาอ่อน
แล้วบอกของมันบีบเขาติ๊กติ๊ก
กำนี่เออ
กำติ๊กติ๊กกำแน่นน้อยเนาะกำแน่นน้อยลองลองทำน้อยลองทำน้อยเขาจุมันนะมันหมูเคียงมันมันจะเพลิดเพลินไป
อ่า อ๋อ
เดี๋ยวมันจะนี่มา
โอ้นี่แม่คน
พัฒนา